ในมงคลทั้งสามสิบแปดมงคล ในพระพุทธศาสนานี้ ถ้าจะว่ากันไปแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีความสำคัญทุกๆมงคลก็ตาม แต่ว่า ถ้ามงคลที่หนึ่งเนี่ย ก้าวข้ามไม่พ้นแล้วก็ อีกสามสิบเจ็ดมงคลแล้วก็ไม่มีทางทำได้เลย เพราะฉะนั้นอยากจะพูดว่าในสามสิบแปดมงคลนี่แหละ มงคลแรกเนี่ยสำคัญที่สุด เหมือนบันไดขั้นแรก ถ้าก้าวไม่พ้นแล้วก็เฝ้าอยู่เชิงบันไดนั่นเองไม่ได้ขึ้นบนบ้านกับเขาหรอกนะ เพราะว่ามงคลที่หนึ่งมีความสำคัญอย่างเนี้ย ก็วันนี้ตั้งใจที่จะพูดทั้งหมดอยู่สิบสองหัวข้อด้วยกัน เรื่องมีอยู่ว่า คนเราเนี่ยเกิดมาก็อยากจะดีด้วยกันทุกคนแหละไม่มีใครอยากเลวหรอก แม้แต่กระทั่งโจรมันก็ไม่อยากเลว ที่มันไปเป็นโจรเพราะมันคิดว่าไอ้การที่มันเป็นโจรน่ะมันดีแล้ว พอคิดว่าเป็นโจรเนี่ยดีแล้วเป็นวิธีลัดที่จะหากิน มันก็เลยไปเป็นโจร พอไปเป็นโจรเข้าแล้วไปรู้เป็นรู้เอาทีหลังว่ามันไม่ดีก็ถอนตัวกลับไม่ได้ก็เลยเป็นโจรอยู่ทั้งชาตินั้น คนทุกคนนะอยากจะดี แต่ว่า มันมันเอาดีไม่ได้ ทำไม มันจึงเอาดีไม่ได้ มันต้องมาถึงประเด็นนี้แล้วทำไมอยากดีด้วยกันทุกคนแล้วมันเอาดีไม่ได้ องค์ประกอบมีเยอะแยะอาจจะตั้งแต่ร่างกายมันไม่สมประกอบเลยเอาดีกับเขาไม่ได้เออก็มี หรือความคิดความอ่านสารพัดละมันไม่มันไม่เข้ารูปไม่เข้ารอยกับเขา แต่ว่าโดยย่อ เอาโดยย่อ สาเหตุสำคัญที่สุดของคนเราที่เอาดีไม่ได้คือ วินิจฉัยมันเสีย นะ วินิจฉัยมันเสียซะแล้ว เป็นไงวินิจฉัยมันเสียคือมันแยกไม่ออกว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรผิดอะไรถูกอะไรควรอะไรไม่ควรมันแยกไม่ออก พอมันแยกไม่ออกเข้าไปหลงเข้าใจผิดว่าไอ้สิ่งไม่ดีกลายเป็นดีไปนี่มันก็เลยทำความชั่วเข้าไปเลยชาตินี้เอาดีไม่ได้ ตรงกันข้าม ถึงแม้คนคนนั้นแหละจะเป็นคนง่อยเปลี้ยเสียขายังไงก็ตาม แต่ว่า วินิจฉัยของเขามันดี แยกออกว่าอะไรดีชั่วอะไรผิดถูกอะไรควรอะไรไม่ควร เจ้าง่อยนี่ก็ยังสามารถจะเอาดีได้นะ อย่าไปดูถูกเจ้าง่อยมัน ถ้าเจ้าคนง่อยคนนี้ มันมันมีวินิจฉัยดีแล้วก็ มันเอาตัวรอดได้ เราซะอีกเรี่ยวแรงแข็งขันอย่างนี้นะนั่งอยู่บนศาลานี่ วินิจฉัยเสียเมื่อไรแล้วก็เดี๋ยวเธอแพ้กระทั่งไอ้เจ้าง่อยนั่นแน่ ที่เรียกว่าวินิจฉัยมันเสียนะเป็นไงยกตัวอย่างก็แล้วกันเอาตัวอย่างที่เคยยกอยู่เรื่อยๆนี่แหละกลับมายกอีก เช่น เหล้า ใส่ถ้วยใส่แก้วตั้งเอาไว้ เจ้าคนวินิจฉัยเสียมาถึงก็บอกนี่คือของกระชับ ของเชื่อมสัมพันธไมตรี พอเห็นเหล้าเขาเท่านั้นนึกอย่างนี้ น้ำลายละสอปากเที่ยวหันรีหันขวางคว้าโซดาเย็นๆได้ก็กรุบ วินิจฉัยมันเสียอย่างนี้ ในเวลาเดียวกันคนที่วินิจฉัยยังดีอยู่พอเห็นพอเห็นเหล้าเขาเท่านั้นเออ ไอ้นี่นะ ยาพิษ พระพุทธเจ้าก็ทรงห้ามไว้บอกว่าอย่าไปดื่มอย่าไปกินมันเข้า เดี๋ยวสติสัมปชัญญะมันจะเสียไปหมด แล้วจะเอาดีไม่ได้อืม คนที่วินิจฉัยดีอย่างนี้มันก็ยังมีอยู่ บางคนที่วินิจฉัยเสียพอเห็นไพ่ปั๊บ ตีวงเลยมาวันนี้ มา ลับสมองกันอืม ลับสมองกัน มาหัดคำนวณกันอืม ไอ้อย่างนี้ละดีกว่าคันคูลัสอีกไอ้อย่างนี้ดีกว่าคอมพิวเตอร์อีกมันว่าของมันไป ว่าแล้วก็ตั้งวงเล่นไพ่กันนะ เสียเวลาเปล่าไปตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่ ไม่ได้อะไร หรือถ้าเล่นเอาเงินเอาทองกันเข้าก็ก่อก่อศัตรูกัน ก่อศัตรูก่อเวรกันไปนี่คนวินิจฉัยเสียเป็นอย่างนี้ แต่คนวินิจฉัยดี พอเห็นไพ่เท่านั้นมีเยอะไหมมีเยอะเออขนมาเยอะๆเอามาทำอะไรเผาทิ้งหมดอืมอย่างนี้ใช้ได้ นี่วินิจฉัยของคนมันดีมันเสียมันออกมาอย่างนี้ แล้ววิถีชีวิตก็จะต่างกันไปละตามวินิจฉัยของตัวที่มี ที่นี้ วินิจฉัยของคนเนี่ย ที่จะผิดหรือจะถูกก็ตามเถอะเราได้มาอย่างไง ได้มายังไงกันเนี่ย ที่มาอยู่สองแหล่งใหญ่ของคนเราที่จะได้วินิจฉัยมาหาตัวเนี่ย จะผิดหรือจะถูกก็ตามละสองแหล่งใหญ่ อันที่หนึ่ง ได้มาจากคนที่ใกล้ชิดหรือคนที่เราคบ หรือภาษาพระ เราใช้คำว่า ได้มาจากมิตร นะได้มาจากมิตร จะเป็นความคิดวินิจฉัยที่ผิดที่ถูกหรือยังไงก็ตามล่ะ มันก็มาจากแหล่งที่หนึ่งเนี่ย มาจากจากมิตรของเรา จะมิตรแท้มิตรเทียมก็แล้วแต่ละ ถ้าวินิจฉัยที่ดีเขาก็เรียกว่าเออ ได้มาจากกัลยาณมิตรนะ กัลยามันแปลว่างามได้จากมิตรงามๆ เพื่อนดีๆนั่นเอง ถ้าไปได้ส่วนวินิจฉัยเสียมาจากไหนล่ะ ศัพท์ทางพระมีเยอะบางทีเขาเรียกว่าปาปะมิตรปาปะคือบาป นะไอ้เพื่อนที่มีบาปเต็มตัว หรือจะเรียกว่าคนพาลก็ได้ แล้วแหล่งที่สองที่เราจะได้วินิจฉัยมาอีกมาจากไหน จากตัวของเราเอง คือได้ฟัง จากมิตรแล้วจะปาปะมิตรหรือจากกัลยาณมิตรก็ตามเถอะ ได้ฟังมาแล้วก็เอามาตรึกเอามาตรอง เอามาตรึกเอามาตรองเนี่ย ถ้า จับแง่ตรึกแง่ตรองไม่ถูกไม่ต้องไปจับแง่ตรองผิดๆเข้า เดี๋ยววินิจฉัยก็เสียเหมือนกัน ฮะทั้งทั้งที่ เอ่อได้ข้อมูลมาจากมิตรที่เราคบมานี่แหละ ได้ข้อมูลมาแล้วแม้ข้อมูลนั้นจะถูกต้อง แต่ว่าถ้าเราจับแง่คิดไม่เป็นเดี๋ยวเราก็พลาดเหมือนกัน หรือไปได้ข้อมูลที่ เอ่อไม่ถูกต้องมา เออถ้าคนมี เออมีสติปัญญาพอสมควรจะเขาก็สามารถจะ จับแง่คิดให้ถูกได้เหมือนกันแล้วเขาก็สามารถปรับวินิจฉัยของเขาให้ดีได้ให้ถูกต้องได้ ไอ้การ มาคิดให้แยบคายมาตรองจนกระทั่งเกิดความวินิจฉัยของตัวเองขึ้นมาได้เนี่ย ถ้าแบบที่ถูกต้องเขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการ คือจับแง่คิดถูกคือพอได้ข้อมูลมาแล้วก็ตั้งปัญหา ได้ถูกแง่ถูกมุมแล้วก็แก้ปัญหาได้ถูกแง่ถูกมุมหรือไปได้ยินใครเขาแก้ปัญหาไว้ถูกแง่ถูกมุมแล้วก็โมทนากับเขาด้วยยินดีเขาด้วยแล้วรับเอา เอาความเห็นถูกหรือวินิจฉัยถูกๆเหล่านั้นน่ะมาเป็นของตัวนะ ตกลงการที่คนเราน่ะวินิจฉัยจะดีหรือจะเสียก็ตามแหละมันก็มาจากสองแหล่ง แหล่งหนึ่งได้มาจากคนที่เราคบ หรือได้จากมิตรของเรา คำว่ามิตรในที่นี้ในภาษาพระกินความกว้าง โดยเฉพาะเช่นคำว่ากัลยาณมิตรเนี่ย กัลยาณมิตรมิตรที่งามหมายตั้งแต่เบื้องสูงถึงเบื้องต่ำเลยเบื้องสูงใครพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรของสัตว์โลก รองลงมาอีก พระอรหันต์ทั้งหลายเป็นกัลยาณมิตรของสัตว์โลก รองลงมาอีกพระสงฆ์เป็นกัลยาณมิตรสำหรับชาวโลก รองลงมาอีกคุณพ่อคุณแม่ของเราเป็นกัลยาณมิตร ของลูก อันนี้ก็ต้องวงเล็บไว้แล้วว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ที่มีวินิจฉัยดีด้วยนะ ที่วินิจฉัยของท่านยังไม่เสียไม่ใช่ท่านเมาแปะเช้าเย็นเอออันนั้นไม่ใช่ละนั่นไม่ใช่กัลยาณมิตรนั่นกลายเป็นปาปะมิตรไปแล้วนั่นเป็นคนพาลสำหรับเราซะแล้ว รองลงมาอีกนอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้วใครครูบาอาจารย์ที่ ที่วินิจฉัยยังไม่เสียนะวินิจฉัยของท่านดีๆนะ รองลงมาอีกใคร เพื่อนของเราเอง ไอ้ที่ดีๆนะ ตลอดจนกระทั่งผู้บังคับบัญชาของเราหรือว่าคนที่ดีๆทั้งหลายในประวัติศาสตร์ เออหรือคนที่ดีๆทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ใช้ได้ทั้งนั้นเหมือนกัน อาจจะรวมถือเป็นว่ากัลยาณมิตรก็ได้ ตกลงเป็นอันว่าวินิจฉัยของเราเนี่ย จะจะดีหรือจะจะดีหรือจะเสียก็ตามล่ะแหล่งที่มาของมันมันก็มาอยู่สองแหล่ง คือมาจาก เออจากมิตรของเรา แล้วก็มาจากตัวของเราเองที่จะมาไตร่ตรองถ้าไตร่ตรองแยบคายเราก็เรียกว่าโยนิโสมนสิการ ถ้าไตร่ตรองไม่แยบคายเออก็ใช้ไม่ได้แล้วแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะได้ก่อเวรกันเยอะแยะเลย ทีนี้ คนที่ เออเราจะไปเอาเออคนที่จะป้อนข้อมูลให้เราเนี่ย ป้อนข้อมูลให้เราให้มีวินิจฉัยถูกหรือผิดเนี่ยเมื่อกี้ที่ว่า ข้อแรกนั่นน่ะ มาจากมิตรของเราเนี่ย ก็เกิดเจ้ากรรมจริงๆเลย มิตรของเราหรือคนที่เราจะคบเนี่ยในโลกนี้ ในโลกนี้ไม่ใช่มีคนดีทั้งหมด แล้วก็ไม่ใช่มีคนชั่วทั้งหมด แต่ว่า มันก็ปนปนกันไปแม้ในคนคนเดียวกันนี่แหละ บางวันมันก็ดีบางวันมันก็ร้าย แม้กระทั่งเราเมื่อเช้านี่ตื่นขึ้นมาสวดมนต์แจ้ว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 แต่เช้าใช่ สายไปโดนเรื่องกระทบใจอะไรเขาหน่อยหน้าหงิกมาเชียว อ พอขึ้นรถจะมาวัดเออหน้าบานขึ้นมาอีกหน่อยเออวันวันเราก็ยังเป็นอย่างนี้เลย มันยังเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เหมือนกัน พระพุทธเจ้า มีความกังทรงมีความกังวลมีความห่วงใยพวกเรา พระองค์ก็เลยให้ข้อคิดไว้อย่างนี้ว่านี่นะ ถ้าจะอยากจะดีต่อไปข้างหน้า เราจำเป็นจะต้อง เลือกคบคน เพราะว่าถ้าหลงไปคบเออถ้าถ้าถ้าเลือกคบไม่เลือกคนไม่เป็น เลือกคนไม่เป็นดูลักษณะคนไม่เป็นแล้วก็เดี๋ยวจะหลงไปคบคนพาลครับ นะคนพาลหรือคนที่เออเป็นปาปะมิตรนั่นแหละนะคนพาลคนบาปเข้า เดี๋ยวเราจะติดนิสัยหรือติดเชื้อวินิจฉัยเสียๆมาจากคนพาล แล้วเราก็จะเสียคน แต่ว่า ถ้าเราเลือกเลือกคนเป็นได้กัลยาณมิตรมาจริงๆ เออ โอกาสที่เราจะดีต่อไปข้างหน้าน่ะ มีอีกเยอะเลย เพราะฉะนั้น ในมงคลที่หนึ่งนี่ พระพุทธเจ้า จึงทรงสอนไว้เลยใช่ว่า นี่นะ อยากจะเอาดีแล้วก็ ห้ามคบคนพาล เราก็เลยต้องมาถึงหัวข้อที่หนึ่งว่า เออ คำแปล คำว่าคน คำว่าพาลหรือภาษาแบบเรา ภาษาพูดของเราเราเรียกว่าคนพาล เติมคำว่าคนเข้าไปหน่อย ความจริงคำว่าพาลเนี่ยมันก็พอแล้ว รู้ว่าคนแล้ว นะ คนพาลนะ เออ พาลหรือคนพาลนะแปลว่าอะไร เออ แปลว่า ถ้าเอาตามคำแปลตรงๆ แปลว่า คนอ่อนแอ คนอ่อนแอ คนไม่เข้มแข็ง หรือคนที่ยังเยาว์อยู่ พอแปลอย่างนี้บางทีเราชักจะขัดใจ เอ๊ะ หลวงพ่อแปลพิลึก ไอ้คนพาลบางคนตัวมันอย่างกับยักษ์นั่นน่ะ เตะกระสอบทรายเสียงพลักพลัก มันต่อยไปเปรี้ยงนี่ อย่าว่าแต่โดนคนเลย โดนควายควายก็พลิกท้อง แล้วทำไมหลวงพ่อว่า เออ มันอ่อนแอ เอาเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ก็เลยมาถึงหัวข้อที่สองว่าความหมาย ความหมายของคำว่าคนพาลเนี่ย ความหมายมันแค่ไหน เพื่อจะให้เข้าใจความหมายได้ลึกซึ้งดีเนี่ย เราก็เลยต้องมาดู ขุมกำลังในตัวคนกัน ในตัวคนเราเนี่ย มันมีขุมกำลังอยู่ถึงสี่ขุมใหญ่ๆ นะ ขุมกำลังขุมแรกเลย คืออันที่หนึ่งกำลังกาย นะ คนเรากำลังกายไม่เท่ากัน นะ ใครมี กล้ามเนื้อดีไม่พิกลพิการ กำลังกายก็ดี นี่เป็นกำลังขุมที่หนึ่งในตัวของเรา นะ ทีนี้กำลังขุมที่สอง นะ กำลังขุมที่สองเป็นไงล่ะ กำลังขุมที่สอง ถ้าจะพูดกันเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านคือกำลังความรู้ จากกำลังกายแล้วก็มากำลังความรู้ สำหรับกำลังความรู้นี่เริ่มมีค่ากว่ากำลังกายขึ้นมานะ ยกตัวอย่าง อย่างสมมติ พวกคนที่เขาไม่มีความรู้อะไรเลยเนี่ย ก็ต้องเป็นกรรมกรมาแบกแบกหามหามอยู่นี่ เสียงโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กกันอย่างที่เราได้ยินเนี่ย ไอ้ ไอ้กำลังกายอันนี้ค่า ค่าแรงหรือค่ากำลังกายเนี่ย ค่อนข้างจะถูกสักหน่อย นะ ค่อนข้างจะถูก มันเอามาใช้ทำประโยชน์ได้ แต่ยังไม่ค่อยเต็มที่ พอมาถึงกำลังขุมที่สองในตัวเราคือกำลังความรู้ กำลังความรู้ ซึ่งก็ได้จากการที่เราได้เล่าเรียนเขียนอ่านมา ได้ศึกษามา เอ่อมีประสบการณ์จากการเอ่ออายุมันมากเข้าได้รู้ได้เห็นมามากก็เออ กำลังขุมที่สองมันก็มากคือกำลังความรู้ของเรา ทำให้เรารู้เหตุรู้ผลรู้ ในสิ่งที่ควรรู้ต่างๆแหละนี่เป็นกำลังขุมที่สอง พวกเราที่มาเล่าเรียนเขียนอ่านกันเข้าเรียนในโรงเรียนก็ดีในมหาวิทยาลัยก็ดีในวิทยาลัยก็ดีเรียนทำไม เพื่อ อย่างน้อยที่สุดจะเอากำลังขุมที่สองนี่ จะเอากำลังขุมที่สองนี่จึงทนเรียนกันอยู่เนี่ย ไม่ยอมโง่กันแหละกำลังอะไรกำลังความรู้ ก็มาถึงกำลังขุมที่สาม กำลังขุมที่สามคือกำลังความคิด บางคนมีความรู้ จบมาด้วยกันนี่แหละ คว้าประกาศนียบัตรคว้าอนุปริญญาคว้าปริญญามาด้วยกันเรียนมาด้วยกันนี่แหละ ได้ใบรับรองมาเหมือนกันนี่แหละ ความรู้ก็เท่าๆกันนี่แหละ แต่ว่าความคิดอาจไม่เท่ากัน บางคนสารพัดจะรู้แต่มันคิดไม่ออก ไม่รู้จะคิดคิดไม่ออก อืม ถามว่า เอ่อซ่อมเครื่องยนต์เป็นไหมเป็น แล้วทำไมมันนั่งงอมืองอเท้าอย่างนี้ไม่ไป ซ่อมเครื่องรับจ้างเขาซ่อมเครื่องหรือทำมาหากินทางด้านเครื่องนี่ก็ทำไปสิ คิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไง เลยนั่งรอให้ใครเข้ามาเรียกไปทำไม่มีใครมานั่งมามาเรียกสักทีเลยไม่มีกินอยู่นี่แหละ มันมีความรู้แต่ว่ามันไม่มีความคิด บางคนเป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีกำลังขุมที่สามเนี่ยนอกจากมีความรู้แล้วมีความคิดด้วยโอ้ยอย่างนี้ยิ่งดีใหญ่เลย นะนี่เป็นกำลังขุมที่สามในตัวคน กำลังขุมที่สี่ กำลังความดี กำลังความดี คือมีความรู้ด้วยมีความคิดด้วย แล้วก็มีสติควบคุมตัวเอง ที่จะเอาความรู้ความคิดเนี่ยไปใช้มาไปใช้ในทางที่ดีๆน่ะก่อเกิดประโยชน์ให้ทั้งตัวเองทั้งคนในโลกนี้อย่างนี้เรียกว่ากำลังความดี กำลังในตัวคนเราเนี่ยมีสี่ขุมใหญ่ๆอย่างนี้ กำลังกายกำลังความรู้กำลังกำลังความคิดกำลังความดีมีขุมมีอยู่สี่ขุมใหญ่ๆอย่างนี้ ที่นี้ ถ้าคนไหนวินิจฉัยมันเสีย มันแยกไม่ออกว่าดีชั่ววินิจฉัยมันเสีย มันอย่างดีก็เลยมีแต่กำลังกายเท่านั้นนะ ใช้ได้แต่กำลังกายไอ้กำลังความรู้ ถึงมีอยู่ ก็ไม่รู้จะเอามาใช้ยังไง มีอยู่ก็เอามาใช้ไม่ได้ กำลังความคิดยิ่งไปกันใหญ่เอามาใช้ไม่ได้กำลังความดีหมดเลย หมด เอามาใช้ไม่ได้เลย เมื่อกำลังสี่ขุมนี้น่ะ มีอยู่ เอ่อ มีอยู่ถึงสี่ขุมเนี่ย แต่ว่าถ้าคนน่ะคนใดคนหนึ่ง เอามาใช้ได้สี่ขุมทั้งหมดเลยก็เรียกว่าเป็นคนมีกำลัง แต่ถ้าคนไหนเอามาใช้ได้เพียงขุมเดียว คือเอากำลังกายมาใช้เท่านั้นแหละ คนเหล่านี้ภาษาพระภาษาศาสนาเรียกว่าคนพาล คือคนไม่มีกำลัง หมายถึงไม่มีกำลังทั้งสี่ขุม คือมันมีแค่ขุมใดขุมหนึ่ง แล้วส่วนมากก็จะมีแต่แค่ขุมกำลังกายเท่านั้นแหละ แต่ว่ายังไงก็ตาม มีคนพาลบางคน กำลังกายก็ดีเหลือเกิน กำลังความรู้มันก็ดี มันจบด็อกเตอร์ จบเป็น professor professor เป็น อืม กำลังความรู้มันก็ดี แต่ว่ากำลังความคิดมันเสีย มันอุตส่าห์นะเรียนเภสัชมา โอ้โห ความรู้แตกฉานทางด้านเภสัช ทางด้านเคมีนี่หาตัวจับยากเลย แต่เจ้ากรรมจริงๆ ความคิดมันวิปริตไป มันไม่ทำหรอกยา มัน extract เฮโรอีนขายดีกว่า แล้วกัน กำลังความดีเลยเสียไปเลย เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ก็ยังจัดว่าคนพาล คือเอากำลังทั้งสี่ขุมมาใช้ได้ไม่หมด นะ อาจจะใช้ได้แค่สามขุมเท่านั้น น้อยไป มีให้ทั้งสี่ขุมใช้แค่สามขุม น้อยไป เหมือนรถยนต์ รถสี่สูบ ถ้ามันวิ่งแค่สองสูบ สามสูบก็ใช้ไม่ได้ มีสี่สูบแล้วต้องวิ่งสี่สูบให้ได้ อย่างนี้จึงจะเรียกว่ารถมีกำลัง ถ้าใช้ไม่ครบ เออทั้งสี่สูบแล้วก็นี่กำลังมันแย่แล้ว ต้องส่งซ่อมแล้ว อย่ารอจนกระทั่งเหลือสูบเดียวหรือว่าไม่ไปสักสูบหนึ่ง ไอ้งั้นไปใช้ไม่ได้เลย ตกลงก็เป็นอันว่าเรารู้แล้ว โดยความหมายคนพาลที่ว่าหมายถึงคนอ่อนแอน่ะ หรือไม่หมายถึงคนอ่อนเยาว์คนไม่เข้มแข็งน่ะ หมายถึงไม่เข้มแข็งในการที่จะทำความดีนั่นเอง ท้ายที่สุดนะ ไม่เข้มแข็งที่จะทำความดี มันอาจจะมีเรี่ยวแรงกำลังกายเยี่ยมเลย ความรู้มันก็เยี่ยมเลย ความคิดที่จะไปประดิษฐ์อะไรต่างๆมันก็เยี่ยมเลย แต่มันไม่เอามาทำความดีอ่ะนะ เพราะฉะนั้นคนพาลคือคนที่อ่อนแอ อ่อนแอในที่นี้คือไม่มีกำลังความดี ก็เลยมาถึงหัวข้อที่สาม สาเหตุแห่งความเป็นพาล ทำไม มันก็เลยต้องมาถึงคำถาม ทำไมมันจึงได้เป็นอย่างนั้นล่ะ กำลังกายมันก็มี กำลังความรู้มันก็มี จบปริญญามาตั้งหลายใบ มันความคิดความอ่านมันก็มีแต่ว่ามันกลับไปคิดไอ้เรื่องเสียๆซะเนี่ย แล้วพอคิดเรื่องเสียๆมันก็เลยไปทำเสียๆเลยไม่ทำความดีแล้วทำชั่วตั้งแต่เช้าจดเย็นจดกลางคืนไปเชียวแม้ในความหลับของมันยังฝันว่าไปล้างผลาญคนอื่นเลย ฮะ ทำไมมันอย่างนี้เนี่ย ถามว่าทำไม ก็ถึงต้องมาพูดกันถึงหัวข้อที่สามอะสาเหตุแห่งความเป็นพาลนะ ต้องมาพูดกัน บางคนนะคุณ แม้แต่พวกเราเองบางทีก็อาจจะเป็นกันบ้างมั้งกลางวันนี่โกรธเขากลางคืนเนี่ยฝันว่าได้แทะเนื้อเขาเชียวแน่เออ เออเออเป็นเอามา ไอ้ไอ้ไอ้บางคนแหม กลางวันโกรธเข้ามากลางคืนฝันมันโอ้โหเราจับมันมาป่นกระดูกซะ ช่ำใจแล้วตื่นขึ้นมาที่ไหนได้ คงจะธาตุวิปริตดิ้นอีท่าไหนมันตกเตียงมันนอนอยู่ใต้เตียง แล้วมันหนาวเย็นหนักเข้าหนักเข้าเลยฝันไปว่าป่นกระดูกคนอื่นที่แท้ตัวเองจะตายอยู่ใต้เตียงนั่นเองเป็นอย่างนี้ สาเหตุแห่งความเป็นพาลเนี่ย พอสาวไป สาวไปถึงต้นตอจริงๆแล้ว มาจากเรื่องเดียว เรื่องเดียวแท้ๆ คือใจเรื่องใจ สาเหตุคือใจของคนพาลเนี่ย มันไม่หยุดนิ่งมันไม่ตั้งมั่นนะ ถ้าพูดภาษาพระ ใจมันไม่มีสมาธิหรอก ใจมันเต้นเป็นลิงเชียว ตัวมันอยู่นี่ละโดดแพล้วไปถึงบ้าน ตัวมันอยู่นี่ละโดดแพล้วใจมันโดดแพล้วเข้าโรงหนังไปชิบ ตัวมันอยู่นี่ ใจมันมุดโอ้ยไปได้สารพัดทิศมุดใต้ดินไปโผล่นู่นสงขลาจะไปเล่นน้ำทะเลซะแล้ว มุดเข้าไปใต้ภูเขาไปโผล่โน่นเชียงใหม่ไปโผล่โน่นดอยขุนตาลเออมันไปได้ใจพวกนี้มันเหมือนลิงมันไม่ตั้งมั่น ดูนะ เราจับทีเดียวจับว่าทำไมมันพาลเออมันมาจากใจใจมันเป็นยังไง เมื่อฝึกสมาธิมากเข้ามากเข้าพบว่าใจมันไม่ตั้งมั่นคือมันยังไม่เป็นสมาธิ มันก็เดี๋ยวก็วอกวอกแวกแวกไป เพราะความที่ใจมันไม่ตั้งมั่นเนี่ย เดี๋ยวก็คิดโน่นคิดนี่วอกวอกแวบแวบไปอย่างนี้ผลที่ตามมาคือ ใจมันเลยขุ่นมัว เดี๋ยวไปคิดถึงไอ้โน่นคิดถึงไอ้นี่สับสนไปหมดเลยขุ่นมัว เพราะ พอมันขุ่นไอ้ที่ว่าขุ่นนี่ขุ่นจริงๆนะ ทั้งขุ่นทั้งมัวมืดตื้ออย่างเมื่อเช้านี้บางคนหลับตานี่สว่างโพลง ไอ้บางคนพอหลับตาแล้วมืดตื้อยังเข้าถ้ำเลยคุณเอ้ย รู้ตัวเองละใครอ่ะนะรู้ตัวเองเถอะ ทีนี้ พอมันมันไม่ตั้งมั่นแล้วมันก็ขุ่นมัว พอมันขุ่นงัวขุ่นมัวเข้าไปแล้วเนี่ย มันเลยไม่โปร่งใจ ใจมันไม่โปร่งหรอกพอมันขุ่นแล้วมันไม่โปร่ง มันไม่โปร่งเนี่ยคือให้มันให้อึดอัดไปละ คนอื่นเขานั่งสมาธิเนี่ยเงียบรู้สึกเขาสบายไอ้เราอึดอัด <laughs> อึดอัดเมื่อยจริงเว้ย <laughs> เมื่อยจริงเว้ยอึดอัด <laughs> นะ มันให้อึดอัดมันให้คับแค้นแหมดูสิอาจารย์ก็พาเราเนี่ยนี่ไม่ติดอาจารย์จะลงไปวิ่งได้สักรอบ มันอึดอัด เหมือนอย่างกับโดนภูเขาทับก็มีเหงื่อแตกพลั่งพลั่งมีอึดอัด นะมันไม่โปร่ง มันไม่ตั้งมั่นแล้วมันก็เลยขุ่นมัว พอมันขุ่นมัวเข้ามันก็เลยอืม ไม่โปร่งคือมันอึดอัด พอมันอึดอัดเข้า ผลมันก็ตามมาอีกว่า มันก็เลย ไม่มีความสุขขออภัยเดี๋ยวจะข้ามสเต็ปไป เลยมันอยู่ในสภาพที่ เอามาใช้คิดอะไรไม่ได้ พอมันอึดอัดซะแล้ว เอามาคิดอะไรมันคิดไม่ได้ มันมีแต่ความมันคิดไม่ได้มันคิดไม่ออกมันตื้อไปหมด แล้วมันก็ตามมาอีกสเต็ปคือ ไม่มีความสุข นะไม่มีความสุขชักทุรนทุรายเอาเท่าไหร่นี่ มันไล่เข้ามาเป็นช่วงช่วงอย่างนี้ ตั้งแต่ที่แรกมันไม่ตั้งมั่นนะ เพราะมันไม่ตั้งมั่นมันก็ คิดโน่นคิดนี่วอกวอกแวกแวกเข้ามันไปมันก็เลยสับสนพอสับสนมันก็เลยขุ่นขุ่นเหมือนอย่างกับเอามือไปกวน น้ำที่มันมีตะกอนเงี้ยขุ่น พอขุ่นเข้ามันก็เลยไม่โปร่งอึดอัด อึดอัดคับแค้นขึ้นมาพอมันไม่โปร่งเข้า มันก็ไม่เหมาะต่อในการที่จะเอาไปคิด เวลาเรา อารมณ์เสียมามันไม่เหมาะที่จะเอาไปคิดอะไรทั้งนั้นนะเมื่อมันไม่เหมาะที่จะเอาไปคิดอะไรทั้งนั้น แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องคิดมันเลยคิดเฮ้อเรานี่แย่จริงๆเป็นทุกข์ที่สุดในโลกใครคงไม่เคราะห์ร้ายเท่าเราสารพัดมันก็ว่าของมันไป ผลสุดท้าย จากใจที่เป็นอย่างเนี้ย ผลสุดท้าย วินิจฉัยมันก็เลยเสีย นะ ที่นี้ นี่คือสาเหตุของมันนะ เนี่ยทำไมวินิจฉัยมันเสียก็มาจากอย่างเงี้ยจากใจไม่ตั้งมั่นแล้วค่อยๆไล่มาเรื่อยใช่ ก็เลยมาถึงหัวข้อที่สี่ ลักษณะของคนพาล ลักษณะของคนพาล ก็ต้องหยิบผลจากเมื่อข้อที่สามนั่นแหละ ผลจากการที่ ใจเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่คิดไม่ได้ หรือคิดก็คิดในเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือวินิจฉัยมันเสียนะ ผลจากอันนั้นน่ะ มันเลยกลายเป็นผลต่อเนื่องนะ คือสภาพอย่างที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ย ถ้านานๆมันเป็นชั่วครั้งชั่วคราวก็แล้วไป แต่ว่าถ้ามันเป็นบ่อยเข้าบ่อยเข้านะ เดี๋ยวเช้าก็เป็นสายก็เป็นกลางวันก็เป็นกลางคืนก็เป็น มีอาการอย่างที่ว่าเมื่อกี้นี่คือใจไม่ตั้งมั่นอยู่เรื่อยๆ ทั้งแต่ปีสีแต่ชาติเป็นอยู่อย่างนี้ พอเป็นนานเข้านานเข้านานเข้า ใจก็เสื่อมคุณภาพลงไปทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ผลก็ตามออกมาแล้ว ตามว่าไง หนึ่ง ลักษณะของคนพาล หนึ่ง ชอบคิดชั่วเป็นปกติ คิดดีๆจะคิดไม่ออก มองหน้าใครแล้วให้รำคาญไป อยากจะเตะสักพลักสักทางนั้นจะนี่ยกตัวอย่าง คิดชั่วต่ำเป็นปกติ ลักษณะที่เรียกว่าคิดชั่วต่ำเป็นปกติเนี่ย ถ้าจะแยกออกพอแยกได้เหมือนกัน เป็นยังไงหรือ ที่เรียกว่าคิดชั่วต่ำเป็นปกติคือ มีความคิดโลภอยากได้ของผู้อื่นเนี่ยเป็นปกติ มีความคิดละโมบโลภมาก เป็นปกติเลย อืม หลังจากที่จิตใจเนี่ยมันสับสนวุ่นวายอันเกิดจากความที่ใจไม่ตั้งมั่นมาตลอดเวลานานเข้านาน